ตอนนี้ขบวนเชิดสิงโตก็ได้เดินทางมาในบริเวณโดมแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ นำโดยท่านสารัตน์ พุ่มสิรินะคะ ประธานในพิธี ท่านผู้อำนวยการไฟฟ้าประยูสุข ท่านนิพนธ์สารติโรจน์นะคะ ท่านนิทัศน์กนกฤษอนันต์ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ท่านรองแล้วก็คณะครูนะคะ เล่นกับสิงโตได้นะคะเล่นกับสิงโตกับสิงโตได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นนักเรียนจาก กลุ่ม เรียนสายภาษาจีนนะคะศิลป์ภาษาจีนค่ะคุณวีรพลคะ ตอนนี้ท่านประธานค่ะ ก็ได้เดินทางมายังบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับซึ่งหลาย ๆ ท่าน
เก๋มาก
หลาย ๆ โรงเรียนนะครับได้เห็นว่าเรามีนะครับกลุ่มสาระการเรียนภาษาต่างประเทศในแผนกของศิลป์จีนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงโชว์ชุดพิธีเปิดนะครับโดยมังกรและก็